วันนี้นะครับ Corsair K หนึ่งร้อย Switch OPX จุดเด่นอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันสำหรับ Corsair K หนึ่งร้อย นะครับ วัสดุที่เป็นวัสดุหลักเนี่ยในส่วนที่เป็นหน้า top ของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่ใต้คีย์บอร์ดนะครับผมเรียกแม่งแผงแล้วกันมันคืออลูมิเนียมและด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมคือทำให้วัสดุหรือว่าชิ้นงานมันดูพรีเมียม ดูแพงดูมีคุณค่าและทนทานแต่สำหรับบางกรณีถ้าเกิดว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณอาจจะไม่ได้เสียบมีไฟ ground ลงบ้านหรือว่า ground เสียบไม่ถูกวิธีนะครับก็อาจจะทำให้มีอาการ ช็อตได้ อันนี้ให้ระวังเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโทษแต่เมนบอร์ดหรือว่าคีย์บอร์ดหรือว่า power supply อะไรก็แล้วแต่ เพราะไฟบ้านของคุณอาจจะไม่ได้ต่อลง ground แบบจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้เลยทำให้มีอาการช็อตรู้สึกเฮ้ยมีไฟรั่วมีไฟไหลเข้าโดนผิวสัมผัสของเราตืดตืดตอดตอดตอดอะไรอย่างนี้อย่าโทษแต่อุปกรณ์ให้โทษที่ไฟบ้านดูบ้าง ตัวที่ผมได้มานะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นสวิตช์ OPX หรือว่า Optical เป็นสวิตช์ใหม่ของทาง Corsair เขาเคลมว่ามีอัตราการตอบสนองที่ ศูนย์จุดห้า millisec แล้ว distance หรือว่าระยะในการทำงานของมันเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น คนที่ชอบคีย์หรือว่าคนที่ชอบสวิตช์แบบไวๆตอบสนองฉับพลันสัมผัสนิดเดียวก็ได้เลยอะไรแบบนี้น่าจะชอบใจแต่สำหรับคนที่ว่าวบ่อยๆหรือว่าพลาดบ่อยๆถ้าเกิดนิ้วคุณใหญ่นะครับหรือถ้าเกิดว่าอาจจะไม่ได้แม่นปุ่มแม่นคีย์มากนักอาจจะมีอาการลั่นไปโดนปุ่มข้างๆได้ ก็อาจจะทำให้ถ้าเกิดเราต้องการจะกดเพียงแค่ A ตัวเดียวก็อาจจะไปโดน S ด้วย อะไรทำนองนี้ก็เป็นได้เหมือนกันแต่สำหรับคนที่ชอบสวิตช์ที่ตอบสนองแบบเฉียบฉับไวเฉียบคม คุณน่าจะชอบตัวนี้ เรื่องต่อมาคือเรื่องของมัลติมีเดียคีย์ครับที่อยู่ในโซนฝั่งเดียวกับ numpad ด้านบนของ numpad เขามีมาให้ทั้งหมดนะครับที่เป็น multi นะ stop นะครับหรือว่าหยุดนะ play pause นะครับเล่นหรือว่าพักแล้วก็ back forward รวมไปถึง mute กับ unmute และตัวนี้ที่เป็นลูกกลิ้ง ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ smooth มากตัวนี้จะใช้เป็น volume up down นะครับ volume up volume down ในส่วนด้านบนหรือว่าทางซ้ายนะครับ เอาเรื่องแรกหน่อยก็คือ Macro Key มีให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปุ่ม คุณสามารถเซตได้ว่าจะให้ หก ปุ่มลัดตรงนี้เป็นปุ่มอะไรผ่านโปรแกรม iCUE หรืออีกหนึ่งฟังก์ชันคือสามารถ sync กับซอฟต์แวร์ของ Elgato Stream Deck Software ได้ เป็นการเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปสมมติเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมครับเราอยากจะให้ จี หนึ่ง เป็นปุ่มเปลี่ยน scene เป็น scene หนึ่ง จี สอง เป็น scene สอง จี สาม เป็น cut จี สี่ เป็น add scene อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ sync ผ่าน Stream Deck Software ได้ เพราะ Elgato กับ Corsair ก็ถือว่าเป็น partner กันเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข้อดีคือคุณไม่ต้องเปลืองหรือว่าไปซื้อ Stream Deck Mini หรือ Stream Deck อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปุ่มลัดปุ่ม Hotkey อะไรเพิ่ม หก ปุ่มตรงนี้ช่วยได้ เริ่มเห็นหรือยังครับว่า แปดพัน ที่จ่ายไปมันสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ เพราะเขา sync มาให้นะครับระหว่าง Elgato กับ Corsair ส่วนด้านบนขยับขึ้นมานิดนึง จะมีปุ่มที่เอาไว้เซตเรื่องของโปรไฟล์นะโปรไฟล์ทำอะไรได้บ้าง หรือไอ้ปุ่มกลมๆหมุนๆตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวว่ากันหลังจากที่เสียบหรือว่า sync กับโปรแกรม iCUE แล้ว ส่วนจุดเด่นอีกเรื่องนึงเลยของ Corsair Keyboard Gaming นะครับ คือเรื่องของสาย สายเขาเนี่ยจะเป็น braid cable หรือว่าเป็นผ้าถัก แล้วก็จะให้ความยาวมาเยอะมาก อย่างตัวเนี้ย K หนึ่งร้อย RGB เนี่ย สายยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน หรือว่าเมตรแปดสิบ นะครับ แล้วสายก็แข็งแรงหนาใหญ่ ทำไมต้องมี USB สอง หัวนะครับ ทำไมจะต้องมี USB สอง หัว ถ้าเราสังเกตนะ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนมากนะครับ หัวหนึ่งเนี่ยสำหรับคีย์บอร์ดนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ bandwidth ของคีย์บอร์ด และอีกหัวหนึ่งจะเป็น USB pass through ก็คือเป็น USB hub มีหัว USB อยู่ที่ตัวคีย์บอร์ดอีกหนึ่งหัว ให้คุณเอาไว้เสียบไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือจะเป็นหูฟัง หรือจะเป็นแฟลชไดรฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณ แต่ถ้าเกิดจะใช้ USB หัวนี้ คุณจะต้องเสียบ USB pass through ตัวนี้ลงที่คอมพิวเตอร์ของคุณด้วย ถึงจะสามารถใช้งาน USB hub ตัวนี้ได้ ส่วนในเรื่องของการปรับยกระดับครับ อันนี้คือระนาบวางกับโต๊ะเลยนะครับ มันสามารถปรับยกขึ้นมาสูงสุดได้โดยการกางขา ขึ้นมาสูงได้อีกหนึ่งเซน อันนี้หนึ่งเซนแล้วนะครับ แล้วเอาลงระนาบ ขึ้นหนึ่งเซนระนาบอ่ากันเลื่อนด้วยอ่าเพราะอะไร เพราะว่าขาลักษณะมันเป็นแบบนี้ ขาของมัน เห็นไหมฮะ ขาของมันจะเป็นการกางออกแบบด้านข้าง ไม่ใช่กางออกแบบด้านหน้าหรือหลัง เพราะถ้าเกิดกางออกด้านหน้าหรือหลังเราเจอปัญหาเยอะมากกับการที่เวลาเราแทดแทดแทดนะครับ มันจะล้ม หมายถึงขามันล้มพอขามันพับปุ๊บ แล้วที่เรากางไว้คืออะไรอ่ะ feeling ที่กูเซตไว้คืออะไรอ่ะ ไปหมดครับไม่เหลือ สุดท้ายเลยคือเรื่องของด้านหลัง วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ไม่ได้บางนะเว้ย ไม่ได้บางนะมันจะมีร่องครับ เอาไว้ routing cable หรือว่า cable routing คืออะไร คือการเอาไว้เก็บสายจัดสาย คุณสามารถลอดสายที่เป็นเช่น สายหูฟัง สายเมาส์ ก็แล้วแต่จัดการเลยนะครับ มีลายพาดหนึ่งอ่ะกี่ร่องวะเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ ทั้งหมดสามร่อง แล้ว feet ยางกันลื่นมีทั้งหมดสี่ด้าน แล้วก็เป็น feet ที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ feet ใหญ่เลย สุดท้ายเลยก่อนที่เราจะไปลองเสียบไฟกันดูนะครับ sync กับ ไอ คิว ผมอยากให้ดูตัว Keycap มัน มันเป็น พี บี ที Double Shot Double Shot คือมันจะเป็นเหมือนพลาสติกสองชั้น สิ่งที่เราจะได้จาก พี บี ที Double Shot คือ ลองฟังเสียงเวลาผมเคาะนะฮะ Enter นะครับ Space Bar ครับ เสียงมันจะแน่น มันจะหนึบ มันจะแบบปึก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  มันจะแน่น แต่ถ้าเกิดเป็นชั้นเดียวนะ keycap บางๆ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่คนที่เล่นเกมหรือว่าสายที่เล่นคีย์บอร์ดเนี่ย จะชอบกับความเป็น พี บี ที Double Shot มาก ก่อนจะไปดูไฟจริงๆ ลืม เกือบลืมเอามาให้ดู อันนี้คือ Palm Rest นะครับ คุณสามารถที่จะใช้มันเป็นตัววึบแล้วก็วางเพื่อที่จะไม่ให้ตรงเนี้ยมันด้าน หรือไม่ให้มันดำ <laughs> ช่วยได้เยอะนะเว้ยอะสมมติคนที่อาจจะเล่นเกมหรืออาจจะพิมพ์งาน ตรงนี้ช่วยได้เยอะ แล้วการใช้ของมันก็ง่ายมากครับ เพราะมันมีเพียงแค่เดือยที่เป็นยางพลาสติกแบบนี้นะฮะ และก็เป็นแม่เหล็ก ไม่ต้องแบบไม่ต้องพลิกกลับมาแล้วแบบ โอ้ ใส่ยังไงวะ คุณแค่วางให้ตรงตำแหน่งมันแล้วก็ดันเข้าไป แม่เหล็กดูดไปแล้ว ตอนดึงก็แค่ดึงออกฟึบ ทุกอย่างจบ ง่ายดีจังเลย เนี่ยใช้งานง่ายมาก อันนี้จะเป็นฟองน้ำหุ้มด้วยหนังที่ตัวหนังจะมีลายเป็น texture ประมาณนี้ ทีนี้ไปเสียบ sync กับ ไอ คิว ดูพร้อมๆกันครับว่าหน้าตาของไฟมันเป็นยังไงและตำแหน่งของไฟมีตรงไหนบ้าง เพราะมันมีสามโซน รอบๆคีย์บอร์ดที่แสงแสงสองสว่างส่องส่องแสงสว่างออกมาให้เราได้อลังการงานสร้างกันด้วย ไปเสียบกันครับ แล้วหลังจากที่ผมได้ลองเสียบ sync กับโปรแกรม ไอ คิว นะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือเรื่องของไฟก่อนเลย อ่ะ ไฟนะฮะ ไฟตัวนี้เนี่ย อ่ะ ด้านหน้าเนี่ยผมไม่ไม่ได้รู้สึกว้าว หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมก็คือทั้งสามด้านที่อยู่ทั้งขอบของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ด้านขวา แล้วก็ฝั่งที่หันหาจอ นะครับแล้วก็ด้านซ้ายของเรา จะมีไฟให้เราสามารถเซตได้ด้วยว่าอยากจะให้เป็นสีอะไร หรือฟังก์ชันไหน sync กับด้านบนเหมือนกันเลย นะคุณไปเล่นเอาผ่านโปรแกรม ไอ คิว นะครับผมลองดูแล้วสวยงามดี ฟังก์ชันลูกเล่นฟีเจอร์เป็นแบบไหนไหลซ้ายไหลขวาขึ้นลง จะอะไรเป็นสีไหนมัน per key อยู่แล้วคุณเลือกได้ แต่สิ่งที่ผมรู้สึก happy นะครับแล้วรู้สึกว่าเออน่าจะได้มีประโยชน์ใช้งานได้จริง ก็คือตัว Control View ตรงนี้ Control View ตรงนี้นะครับที่เป็นลูกกลิ้งเนี่ย คุณสามารถ add ฟังก์ชันการใช้งานได้ทั้งหมด แปด รูปแบบ นะครับ default เดิมๆเนี่ยมันมาอยู่ สี่ โหมดด้วยกัน นะครับจะเป็นเรื่องของการปรับไฟ สีฟ้าอ่ะสีฟ้าเป็น brightness เห็นไหมครับ dim หรือมืดไปเลย แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนขวาก็เป็นการเพิ่มแสง ถ้าอยู่โหมดที่เป็น ring สีฟ้านะฮะ ถัดมา สีเขียวเป็น track jogging คุณสามารถ sync กับ Spotify หรือ iTunes เพื่อที่จะ เป็นการ rewind หรือว่า fast forward สำหรับเพลง อีกโหมดหนึ่งสีขาวแล้วอ่ะสีขาวจริงๆแล้ว อันนี้เป็น track selector ครับ คุณสามารถที่จะหมุนขวาปุ๊บ next track หมุนซ้ายปุ๊บ previous track ก็คือเป็นการ back forward เลือกเพลงหน้าหลังนั่นเอง อีกหนึ่งสีที่เขา default มาให้จากโรงงานคือ macro recording วิธีการทำ macro อ่ะ ตอนแรกว่าจะไม่บอกไม่พูดถึงแล้ว พูดถึงสักนิดนึง นะครับ การเซต macro เขาบอกเลยว่าข้อที่ หนึ่ง ครับ go to the macro record view mode hold the view key until the macro indicator light up ให้กดปุ่มที่เป็นรูป ไอ คิว เนี่ยค้าง ตึงจนกว่า ไฟกระพริบ macro indicator กระพริบเสร็จปุ๊บ place the macro G key to be programmed สมมุติผมจะเซต จี สอง ผมคลิก จี สอง ปุ่มอ่า indicator macro ค้าง ผมจะให้มันเป็น Control V ก็แล้วกันเป็นการวาง Control V กดเข้าไปครับ ตึ๊ก เมมแล้ว แล้วกลับมากดที่ จี สอง ปุ่มเดิมที่เราเซตเมื่อกี้ indicator macro ดับ ณ ตอนนี้เท่ากับว่า จี สอง เป็น Control V แล้ว เรียบร้อย โคตรง่าย และยังมีอีก สี่ ฟังก์ชันที่คุณสามารถ add เข้าไปได้ผ่านโปรแกรม ไอ คิว นะครับในหมวดของ Control View นี่คือฟีเจอร์เด่น ตอนแรกผมคิดว่าเออแม่งคงได้แค่ สองสาม ฟีเจอร์แต่แม่งออกจะสามารถ add ได้ทั้งหมด แปด ฟีเจอร์ด้วยกัน เอาเท่านี้นะครับสำหรับ เค หนึ่งร้อย ตัวนี้ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ แปดพันสามร้อย ทอน สิบ บาท คุณได้อะไรจากมันบ้าง ผมไม่รู้ อยู่ที่คุณ ว่าจะเอาไปใช้งานอะไร สตรีมเมอร์จะเอา macro G Pro อ่า G Switch ตรงนี้ ไป sync กับอะไรนะ ที่ผมบอกตอนแรก ลืมชื่อโปรแกรมแล้ว Elgato Stream Deck ซอฟต์แวร์เพื่อปรับเปลี่ยน cutscene หรืออะไรก็แล้วแต่ ไปเซตตามใจชอบครับ บางคนบอกแพง บางคนบอกอุ้ยเจ๋งว่ะ ซื้อได้ แล้วแต่มุมมอง บางคนบอกแพงอาจจะมองว่าฟีเจอร์ต่างๆ กูไม่ได้ใช้ วัสดุอะไรก็ได้กูไม่ได้แคร์แต่สำหรับบางคนโอ้ยแม่งเป็นอลูมิเนียมว่ะโอ้ยแม่ง พี พี ที Double Shot ว่ะโหแม่งไฟแม่ง per key ว่ะโหแม่งมี multimedia switch ว่ะ โหแม่งมี macro หกปุ่มว่ะโหแม่งมี control wheel ว่ะ แล้วแต่คนชอบจริงๆครับแล้วแต่มุมมองจริง ขอบคุณ Corsair ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกันชอบหรือไม่ชอบ บอกด้วยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดในราคา แปดพันสามร้อย ตัวนี้ หาซื้อได้แล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วๆไปจะมีให้เลือกทั้งหมดสองสวิตช์ แต่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าในเมืองไทยจะเอาเข้ามาขายทั้งสองสวิตช์ไหมก็คือตัว OPX ตัวนี้ที่เป็น Optical ศูนย์จุดห้า millisec หนึ่ง มิล Distance สี่พัน Polling Rate นะครับแต่อีกตัวหนึ่งจะเป็น Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนั้นจะเป็น ศูนย์จุดห้า millisec เหมือนกันแต่ Distance จะเป็น หนึ่งจุดสอง มิล สี่พัน Polling Rate เหมือนกันที่เหลือฟีเจอร์เดียวกันหมด ThxCom เจ้าของเดียวกับ Comic Store ลาไปก่อน สวัสดีครับ